ครับ สวัสดีครับ ผมแหลม 25 Hour นะครับ ก็ ถ้าพูดถึงความรู้สึกที่ได้เรียนที่นี่ก็ นึกย้อนไปเป็น 10 ปีแล้วเนาะ นะครับ ก็ยังจำความรู้สึกได้ดี คือความอบอุ่นที่ ได้เข้ามาเรียนเพื่อนฝูง ครูอาจารย์เราอยู่กันด้วยความอบอุ่นใกล้ชิดนะครับ เรื่องเรียนก็เต็มที่กัน อาจารย์ก็ให้การเรียนการสอนได้เต็มที่อยู่แล้ว ผมเรียนศิลปะ นะครับ ก็อาจจะมีวิถีการเรียนที่อาจจะไม่เหมือนคณะอื่นเขาหน่อย แล้วก็จะมีความเป็นอิสระนะครับ แล้วก็มีความสนุกสนานในการเรียนด้วย เพราะว่าศิลปะมันก็มีความเพลิดเพลิน มีความสนุก มีความอิสระในตัวอยู่แล้ว นะครับ แต่ว่าก็เข้มข้นอยู่ในทีม แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเป็นเรื่องบรรยากาศด้วย คือเพื่อนฝูงครูอาจารย์เราปรึกษากันในเรื่องทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องชีวิตด้วย มีปัญหาเรื่องความรักก็คุยกับอาจารย์นะฮะ ชีวิตก็คุยกับอาจารย์ปรึกษากัน ก็ดี ได้รู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นแล้วก็ กล้าพูดได้ว่า มีวันนี้ได้ก็ที่นี่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งใน คนที่ประสบความสำเร็จที่เราจะเห็นอยู่เสมอคือความว่าอดทน นะครับ ทุกคนมีความฝัน คุณก็ฝันได้ ใครก็ฝันได้ บางคนก็ลงมือทำ บางคนก็อาจจะไม่ลงมือทำ บางคนทำแล้วก็ทำแป๊บเดียว นะครับ แต่บางคน ทำแล้วก็ทำอีก ผิดแล้วก็ยังสู้ต่อ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ อันนั้นแหละคือสิ่งที่จะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้ คือความอดทน เราจะค้นพบความอดทนใน ทุกๆคนที่มีความสำเร็จอยู่ นะครับ ก็อันนี้ขอให้น้องๆอดทน ไม่ว่าคุณจะฝันอะไรก็ตาม อย่าท้อถอยกับสิ่งที่ มันอาจจะมากระทบทำให้ความฝันของเรานั้น มันเฟล หรือทำให้เรารู้สึกท้อถอยอ่อนล้าในการที่เราจะมุ่งไปข้างหน้า ผมเชื่อว่าถ้าเรา มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความอดทน มีความอดกลั้น แล้วก็ตั้งมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อในสิ่งที่ตัวเองฝัน ผมเชื่อวันหนึ่งจะประสบความสำเร็จ แต่ความว่าสำเร็จนั้นคงไม่ได้วัดกันที่เรื่องของเงินทอง อันนี้สำคัญ เราต้องมองความสำเร็จ ในชีวิตให้ถูก ความสำเร็จคือความภาคภูมิใจ อะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกทำแล้วภาคภูมิใจ อันนั้นคือความสำเร็จ ต่อให้คุณรวยแล้วคุณไม่ภาคภูมิใจนั่นคือสำเร็จหรือ ผมไม่เรียกว่านั่นคือความสำเร็จ แต่ถ้าคุณทำแล้วคุณอิ่ม ในหัวใจ โลกไม่รู้แต่เรารู้ ก็นั่นก็สำเร็จแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ขอว่า ฝากตรงนี้แหละว่า น้องๆที่ฟังอยู่ น้องๆที่ไม่ว่าจะเป็นสถาบันไหนก็ตามนะครับ ก็ ในฐานะ เราก็เป็นคนที่เคยผ่านการเรียนมหาวิทยาลัย ผ่านช่วงเวลาผ่าน เป็นรุ่นพี่แหละนะครับก็คงให้แรงบันดาลใจแล้วก็ แนะนำกันได้ในส่วนหนึ่งนะครับก็ขอให้ทุกคนมี อิสระในการคิดของตัวเองแล้วก็เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็ค้นพบความสำเร็จ ประกอบกับความภาคภูมิใจ นะครับ